สวัสดีค่ะ วันนี้ Around The Girls จะมาพูดถึงดวงชะตาตามตำราพรหมชาติ ในปี 2568 ก่อนไปฟังดวงชะตา รบกวนเจ้าชะตากดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ และกดสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการฟังดวงชะตาเรือนต่อๆไป การดูชะตาประจำปีเกิด ถ้าเป็นผู้ชายให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์เวียนไปทางขวามือ ถ้าเป็นผู้หญิงให้นับเริ่มต้นจากเจดีย์เวียนไปทางซ้ายมือจนครบอายุปัจจุบัน เจ้าชะตาตกเรือนฉัตรเงิน จากการนับตามตำราพรหมชาติจะเป็นผู้ชายอายุ 26 38 50 62 และ 74 ปี เป็นผู้หญิงอายุ 24 36 48 60 และ 72 ปีบริบูรณ์ค่ะ ดวงชะตาโดยรวมสำหรับท่านเจ้าชะตาที่รอบอายุนี้ ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งที่มีพลังมงคล ส่งเสริมเกื้อหนุน ทำให้ถนนชีวิตของท่านอยู่ในเกณฑ์ดีเกือบทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก ครอบครัว ญาติมิตรหรือเพื่อนฝูง และเรื่องสุขภาพ ท่านจะมีโอกาสซื้อทรัพย์สินราคาแพง จะมีโอกาสขยายกิจการงานการค้า หรือสำหรับท่านที่ทำงานประจำก็จะมีโอกาสก้าวสู่ตำแหน่งใหญ่โต ปีนี้จึงเหมาะที่จะเตรียมการจัดสรรกำลังคนไว้รองานใหญ่ หากเงินพร้อม คนพร้อมก็สามารถลงมือทำได้ในปีนี้ การลงทุนทั้งภายในและภายนอกจะมีผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจ แต่ในระหว่างปีก็อาจมีพลังร้ายที่จะเข้ามามีอิทธิพลทำลายความสงบสุข ควรระวังสาเหตุจากคำพูดและการสื่อสาร สื่อความ ที่อาจทำให้เกิดเรื่องเข้าใจผิด เป็นเหตุให้พบการหักหลังจากคนใกล้ตัว ทำให้เดือดร้อนเสียหายและเสียทรัพย์ หรือมิฉะนั้นก็มีเกณฑ์ว่าจะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ ท่านจึงต้องระวังไว้อย่าประมาท ในส่วนของครอบครัวปีนี้จะมีเรื่องน่ายินดี จะมีงานมงคลหรือมีสมาชิกใหม่มาเพิ่ม ด้านการงาน ปีนี้ทั้งหน้าที่การงานหรือธุรกิจส่วนตัวจะมีการขยายตัว เนื่องจากได้รับพลังอุปถัมภ์ จะช่วยส่งเสริมการงานให้มีความก้าวหน้า ธุรกิจการค้ามีความเจริญรุ่งเรือง แต่ก็อาจพบคนอิจฉาเข้าขัดขวาง ก็แก้ไขได้ด้วยการปรับเปลี่ยนทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์ มีไมตรีจิตและความจริงใจต่อคนรอบข้าง จะช่วยส่งเสริมให้ท่านผ่านพ้นวิกฤตไปได้ โดยช่วงเดือนที่การงานและการลงทุนของท่านจะมีทิศทางสดใส ได้แก่เดือนมกราคม เมษายน สิงหาคม และตุลาคม ซึ่งท่านจะพบการเปลี่ยนแปลงที่ดี ฉะนั้นท่านจึงควรเตรียมความพร้อมขององค์กร วางคนให้ถูกกับงานและหน้าที่ รวมทั้งกำหนดทิศทางเป้าหมายของงานการค้าให้ดี หากทุกอย่างพร้อม และเวลาที่เหมาะสมมาถึงก็สามารถลุยได้เต็มที่ ส่วนการเข้าหุ้นร่วมทุนหรือลงทุนในด้านต่างๆ หรือการซื้อหุ้นก็อยู่ในเกณฑ์ดี สามารถเข้าร่วมหุ้นหรือลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ได้ คาดว่าสิ้นปีจะได้รับปันผลหรือหุ้นมีมูลค่าเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามควรระวังการเซ็นสัญญาดำเนินการทางนิติกรรมให้ดี ระวังจะถูกหลอก โดยเฉพาะช่วงเดือนที่การงานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่แย่ลงและเกิดปัญหาติดขัด ได้แก่เดือนมีนาคม พฤษภาคม มิถุนายน และกันยายน ไม่ควรลงทุนหรือเข้าหุ้นกับใคร ทำธุรกิจการค้า ทั้งควรระวังคนในที่เป็นเกลือเป็นหนอน หรือเกิดความผิดพลาดเสียหายขึ้น แต่จับมือใครดมไม่ได้ค่ะ ด้านโชคลาภ ปีนี้เป็นเกณฑ์ที่รายรับอุดมสมบูรณ์ กระแสเงินสดจะไหลเข้าสองทาง ทั้งทางตรง จากเงินเดือนประจำ หรือรายรับจากยอดขายสินค้าหรือบริการ อีกทั้งรายรับพิเศษ เช่นค่านายหน้า โบนัส รวมถึงเงินจากโชคลาภ และการลงทุนในด้านต่างๆ ปีนี้ก็ค่อนข้างมีทิศทางแจ่มใส หากเลือกซื้อถูกตัวถูกเวลาและปล่อยถูกเวลาก็จะมีสิทธิ์รวย ทั้งการลงทุนขยายกิจการของตัวเองก็ค่อนข้างจะราบรื่น โดยเฉพาะช่วงเดือนที่การเงินของท่านไหลลื่นคล่องตัวดี ได้แก่เดือนมกราคม เมษายน สิงหาคม และตุลาคมค่ะ แต่ก็ควรระวังช่วงเดือนที่ดวงโชคลาภการเงินของท่านจะตกต่ำ และอาจประสบเหตุชักหน้าไม่ถึงหลัง ได้แก่เดือนมีนา พฤษภา มิถุนา และกันยายน ช่วงเวลาดังกล่าวห้ามให้ผู้อื่นกู้ยืมเงิน ห้ามเซ็นค้ำประกันการเงิน ห้ามเล่นการพนันเสี่ยงโชค นอกจากนี้ห้ามเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมาย หรือละเมิดลิขสิทธิ์ต่างๆด้วยค่ะ ด้านครอบครัว ดวงครอบครัวปีนี้เจ้าชะตาจะได้รับพลังมงคลหนุนนำ ซึ่งจะส่งเสริมในเรื่องการมีงานอันเป็นมงคลในบ้าน จะมีโอกาสเพิ่มสมาชิกใหม่ในบ้าน จะมีฤกษ์ย้ายเข้าบ้านใหม่ จะพบผู้อุปถัมภ์ อีกทั้งจะพบการสนับสนุนช่วยเหลือจากเพื่อน ช่วยกันแก้ไขวิกฤตให้ผ่านพ้นไปด้วยกัน แต่อย่างไรก็ดีท่านควรระวังช่วงเดือนที่ตกต่ำและในครอบครัวของท่านจะเกิดเหตุขัดแย้งวุ่นวาย ได้แก่เดือนมีนาคม พฤษภาคม มิถุนายน และกันยายนค่ะ ระวังเพื่อนบางคนหักหลังและไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งของเพื่อน นอกจากนี้ควรระวังความปลอดภัยภายในบ้าน ระวังทรัพย์สินของมีค่าเสียหาย หรือภัยจากมิจฉาชีพโดยไม่คาดคิด ด้านความรัก ปีนี้ดวงความรักโดยรวมค่อนข้างราบรื่น ท่านจะมีโอกาสพาคนรักเยี่ยมญาติทางไกล หรือร่วมทางท่องเที่ยว อีกทั้งเป็นเวลาพร้อมแล้วที่คนเป็นพ่อแม่ควรจะช่วยวางแผนให้ลูกหลาน ได้ตกแต่งสร้างสถาบันครอบครัวใหม่ ทั้งงานรับลูกสะใภ้หรือแต่งออกลูกสาว ล้วนควรเข้าปรึกษากัน ส่วนคนที่เป็นโสด ท่านจะมีเสน่ห์และมีเพศตรงข้ามมาสนใจ แต่ก็ควรคัดกรองหน่อยนะคะ หากใครมีเจ้าของแล้วเราก็ไม่ควรเข้าไปยุ่ง คนโสดอาจจะได้คู่ในปีนี้ แต่ท่านต้องพึงหลีกเลี่ยงการเข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องภายในครอบครัวของคนอื่น และควรหลีกเลี่ยงการเที่ยวสถานบันเทิงเริงรมย์ที่จะนำปากเสียงและโรคภัยติดตามมาค่ะ ด้านสุขภาพ ปีนี้ดวงสุขภาพของเจ้าชะตาช่วงต้นปีแข็งแรงดี แต่หลังกลางปีมีเกณฑ์จะเจ็บป่วย ท่านจึงควรระวังโรคกระเพาะ โรคลำไส้ โรคความดันโลหิตสูง โรคปวดหัว ปวดไมเกรน หรือโรคอาหารเป็นพิษจะถามหา โดยช่วงเดือนมีนาคม พฤษภาคม มิถุนายน และกันยายน ที่ควรระวังการกำเริบของโรคเหล่านี้ และควรระวังอุบัติเหตุระหว่างการทำงานและการเดินทางอันเนื่องมาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ ทั้งควรหลีกเลี่ยงอาหารธาตุเย็น รวมถึงของฤทธิ์เย็นต่างๆค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง 1. หมั่นไหว้พระพิฆเนศหรือพระแม่ลักษมี 2. ทำบุญถวายหลอดไฟหรือเทียน 3. ใส่เสื้อผ้าสีแดง สีทอง หรือสีน้ำเงิน 4. ตั้งจิตให้มั่นและทำสมาธิเป็นประจำ 5. หมั่นให้ทานและช่วยเหลือผู้อื่นอย่างจริงใจ การเสริมดวงเป็นการสร้างพลังงานบวกและกำลังใจ การทำความดีเป็นรากฐานสำคัญที่ช่วยหนุนนำชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้เจ้าชะตารับฟังอย่างมีวิจารณญาณ ดวงชะตาของแต่ละคนยังขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกหลายอย่าง อยากให้คำพยากรณ์ถือเป็นแนวทาง กำลังใจ คำเตือนสติในการดำเนินชีวิต และหากใครดวงชะตาตกที่เรือนอื่นเรือนไหน อยากฟังคำพยากรณ์ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ พร้อมกับฝากกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย ขอบคุณค่ะ